สวัสดีค่ะแม่แอลนะคะ วันนี้จะไปถ่ายละครค่ะ นึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยวันนี้เราต้องทาเซรั่มนี่นา แล้วทำยังไงอะคะก็อยากจะมาทาเซรั่มเนี่ยให้ดูเลยค่ะว่าพี่แอลใช้ Q เซรั่มตัวนี้เนี่ย แล้วหน้าเนี่ยที่ฟูขึ้นฝ้ากระจางไป นี่นะคะ จากหน้าล้างมาใหม่ๆเลยนะคะ นี่หนึ่งหยด นี่หนึ่งหยด นี่หนึ่งหยดนี่ ทั้งหมด5หยดด้วยกันนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าเสร็จ แต่งตัวนะคะ เราจะมีเซรั่มอะไรทาก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราใช้ตัวนี้เสร็จแล้ว อยากใช้อะไรก็ใช้ตามไปเลยนะคะ แล้วก็กันแดดค่ะส่วนพี่แอลล่ะใช้ตัวนี้แล้วก็ออกไปเลยค่ะ ออกไปกองถ่าย แล้วเดี๋ยวช่างแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าให้เราเข้าละคร สังเกตดูนะคะว่าหน้าแม่แอลเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า หน้าสว่างขึ้นใสขึ้น แล้วก็ฝ้ากระริ้วรอยหายไปเยอะมาก ใช้มาแค่ไม่กี่เดือนนะคะตอนนี้ อายุจริงไม่ต้องพูดแล้วค่ะถ้าดูเฉยๆตอนยังไม่แต่งหน้านี่ก็น่าจะสัก40เศษๆหรือเปล่าคะอายุหายไปประมาณ20ปีเลยนะคะ <laughs> ค่ะจะบอกได้เลยว่าตอนนี้หน้าเนี่ยอิ่ม ฟูแล้วก็เหมือนกับมีน้ำในหน้าทำให้หน้าใสเต่งตึง ใครก็ตามที่กำลังหาเซรั่มนะคะเป็นพวกเซรั่มที่ ให้ฝ้ากระริ้วรอยหายไปแล้วก็ มานี่เลยใช้เลยนะคะตัว Q เซรั่มค่ะ แม่เอาจะบอกว่า ลองใช้ดูแล้วก็จะติดใจนะคะ